ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Baldur's Gate 3 คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่เราเดินทางมาถึงโรงแรม Last Light สถานที่ปลอดภัยที่กลุ่มฮาร์เปอร์ใช้เป็นฐานใน Shadow Curse Land ทำให้เราได้เจอกับจาฮิล่าหัวหน้าฮาร์เปอร์กลุ่มนี้ที่ขอให้เราแทรกซึมเข้าไปในหอคอยมูนไลท์เพื่อหาทางทำลายพลังอมตะของนายพลทอม และได้เจอกับอิโซเบลนักบวชลัทธิเซลูนาที่ใช้พลังปกป้องโรงแรมนี้ ซึ่งเธอก็ใช้พลังปกป้องทีมของเราจากความมืดด้วย แต่มาคัสก็ได้รับคำสั่งจากทอมให้มาจับตัวอิโซเบลกลับไป โชคดีที่เราขวางเขาเอาไว้ได้ เป้าหมายแรกของเราคือการหาว่าพวกแอบสูลูตสามารถฝ่าความมืดเข้มข้นเดินทางเข้าออกหอคอยมูนไลท์ได้ยังไง เราเลยมาร่วมภารกิจกับกลุ่มฮาร์เปอร์ที่กำลังจะไปโจมตีขบวนเดินทางของแอบสูลูตเพื่อชิงอะไรก็ตามที่พวกมันใช้ป้องกันตัว ขบวนเดินทางนี้นำด้วยคานิสหนุ่มเผ่าดาวที่เคยบูชาเทพลอตแต่กลับถูกสาปให้มีร่างกายเหมือนแมงมุมก่อนที่เขาจะหันมาภักดีต่อแอบสูลูตอย่างสุดหัวใจ และสิ่งที่ปกป้องพวกเขาจากความมืดก็คือตะเกียงมูนแลนเทิร์นที่คานิสถืออยู่ในมือ แต่กอบลินที่เดินทางมากับเขากลับรู้ตัวว่ามีคนกำลังแอบมองอยู่ เราเลยยอมเดินออกมา พอเห็นว่าเราอยู่ในความมืด ไม่มีตะเกียง ไม่มีคบเพลิง แต่กลับไม่ถูกสาป คานิสก็ถามว่าเป็นไปได้ยังไง เราเลยบอกไปว่าเราปลอดภัยเพราะได้รับพรจากแอบสูลูตพอได้ยินแบบนั้นคานิสก็น้อยใจว่าทำไมแอบสูลูตถึงไม่ปกป้องเขาบ้าง ทั้งที่ตัวเขาก็ภักดีกับแอบสูลูตตั้งขนาดนี้ เราเลยแกล้งทำเป็นบอกว่าแอบสูลูตมอบพรให้เขาแล้ว เขาสามารถไปต่อได้โดยไม่ต้องใช้ตะเกียง ถึงแม้จะฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยศรัทธาที่คานิสมีต่อแอบสูลูตก็ทำให้เขายอมทิ้งตะเกียง แล้วเดินนำขบวนไปหอคอยกันต่อ ซึ่งก็แน่นอนว่านั่นทำให้พวกเขาโดนสาปกันหมดทั้งคณะ ส่วนเราก็ได้ตะเกียงมูนแลนเทิร์นมา สิ่งที่อยู่ข้างในตะเกียงคือทูตพิกซี่ที่ถูกทรมานอยู่ข้างใน เพราะเมื่อพิกซี่เจ็บปวดพวกเธอจะเปล่งแสงออกมา ตะเกียงนี้จึงทำงานด้วยการทรมานพิกซี่ให้เจ็บปวดอยู่ตลอดนั่นเอง เราเลยตัดสินใจปล่อยพิกซี่ออกมา พิกซี่เลยมอบลูกกระพรวนที่จะปกป้องพวกเราจากความมืดเข้มข้นที่ขวางทางไปหอคอยมูนไลท์ได้ หากเรามุ่งหน้าไปหอคอยทันทีจากจุดนี้ เราจะผ่านสถานที่น่าสนใจสองที่ คือจุดเก็บค่าผ่านทางที่เราจะได้เจอกับเจอรินกอตทอมที่คอยไถเงินทุกคนที่ผ่านไปมา จนถึงตอนนี้ที่ถูกความมืดสาปเธอก็ยังไล่เก็บค่าผ่านทางคนที่ผ่านไปมาอยู่ แต่เราจะสามารถบอกให้เธอเลิกทำหน้าที่นี้เพราะหน้าที่ของเธอมันจบไปแล้วได้ทำให้เราสามารถชนะเธอได้โดยไม่ต้องต่อสู้ และที่ที่สองคือรูปปั้นของนายพลทอมในชุดเกราะลัทธิเซลูนาแต่รูปปั้นนี้กลับมีประตูลับที่จะพาไปสู่แท่นบูชาของลัทธิชาที่ซ่อนอยู่ด้านใน ซึ่งน่าจะแสดงถึงการแอบย้ายฝ่ายอย่างที่ในอดีตเขาเคยถูกสงสัยจริงๆ นอกจากนี้หน้าทางเข้าหอคอยเรายังจะได้เจอกับโรแลนด์ที่พยายามออกตามหาญาติทั้งสองคนของเขา แต่โรแลนด์กลับถูกความมืดโจมตีจนแทบเอาตัวไม่รอด โชคดีที่เราช่วยเขาเอาไว้ เราเลยบอกให้เขากลับโรงแรมไป อีกเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถเดินทางมาถึง Shadow Curse Land ได้คือเส้นทางใกล้ๆกับฐานของพวกกิจหากมาทางนี้เราจะได้เจอกับกลุ่ม Absolute ที่กำลังรอให้คานิสมานำทางไปหอคอย ซึ่งเราจะสามารถเรียกเขาได้ด้วยการเล่นเพลงด้วย Spider Lute ที่ได้มาจากมินทาราแล้วเดินทางไปกับเขา แต่พอเราเป็นส่วนหนึ่งของขบวนเดินทาง เราเลยจะเป็นฝ่ายถูกฮาร์เปอร์ซุ่มโจมตีแทน และต้องเลือกว่าจะช่วยฝ่ายไหน หากเลือกช่วย Absolute คานิสก็จะนำทางเราต่อจนมาถึงหอคอยเลย แต่เราก็จะไม่ได้ไปโรงแรม Last Light ครับ พอมาถึงข้างในหอคอย เราจะได้เห็นเหตุการณ์ที่นายพลทอมและซาเรลมือขวาของเขากำลังตัดสินโทษพวกกอบลินที่ทั้งหาปริซึมไม่เจอ แต่ยังปกป้องมินทาราที่เป็น True Soul ไว้ไม่ได้ด้วย กอบลินพวกนี้จึงสมควรตาย ซึ่งกอบลินก็อ้างว่ามันเป็นความผิดของมินทาราที่เป็นหัวหน้าต่างหาก แต่พอเราเข้าไปห้าม ทอมกลับแสดงออกว่าเขารู้จักเราอยู่แล้ว และบอกว่าเขารู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเองซะอีก เราเลยมองไปรอบๆ และพบว่าทุกคนหลบตาเราหมด แสดงให้เห็นว่านอกจากทุกคนที่นี่จะรู้จักเราแล้ว ทุกคนยังเกรงกลัวตัวตนเก่าของเราอีกด้วยแต่เดรนหนึ่งในกอบลินที่กลัวตายกลับคว้าอาวุธทหารมาแล้วขว้างทะลุอกของทอมในทันที แต่ก็เหมือนกับที่จาฮิล่าบอก ทอมดึงอาวุธที่แทงอยู่ออกมาแล้วหายบาดเจ็บได้ในทันที และท้าทายให้เดรนโจมตีเขาอีกครั้ง แต่ถึงเดรนจะฟันเข้าที่คอของทอม เขาก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่เขาจะฆ่ากอบลินคนนั้นด้วยมือเปล่า และสั่งให้ซาเรลกำจัดกอบลินสองคนที่เหลือตามเหมาะสม ซึ่งซาเรลก็มาสั่งให้เราจัดการต่ออีกที แต่ผมก็เลือกที่จะปล่อยกอบลินพวกนี้ไป แม้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นปัญหาในภายหลังก็ตาม แต่หากก่อนหน้านี้มินทารายังไม่ตาย เธอจะถูกตัดสินในฉากนี้ และโดนนำตัวไปประหารอย่างช้าๆที่ชั้นล่าง ส่วนพวกกอบลิน ซาเรลก็จะให้เราเป็นคนตัดสินเหมือนเดิม เราจะสามารถตามลงไปที่คุกชั้นล่างได้ และพบว่าผู้คุมกำลังทำลายจิตใจของมินทาราเหมือนเป็นการ reset ให้เธอกลับมาเป็นศูนย์ ก่อนจะนำเธอกลับมาทำงานรับใช้อับสลูทใหม่อีกครั้ง แต่เราจะใช้ความเป็น True Soul ของเป็นคนทำลายจิตใจของมินทาราแทนได้ ซึ่งเราจะเลือกได้ว่าจะช่วยหรือจะทำลายจิตใจของเธอจริงๆ หากเราช่วยเราจะต้องพามินทาราออกจากหอคอยให้ได้ แล้วเธอจะกลายมาเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมเดินทางของเรา มินทาราเนี่ยตอนนี้จะต่างจากตอนที่เราเจอเธอครั้งแรกมาก เพราะพลังของปริซึมทำให้เธอหลุดจากการควบคุมแล้ว เธอเลยไม่ได้ภักดีต่อแอบสลูทเหมือนเมื่อก่อน และคิดว่าเธอทุ่มเทขนาดนี้แต่กลับได้รับโทษประหาร มินทาราเลยอยากทำลายแอบสลูทเพื่อเป็นการแก้แค้น และเมื่อเราถามมินทาราเรื่องพลังอมตะของทอม เธอจะเล่าว่าทอมทำเหมือนพลังของเขามาจากแอบสลูทแต่เธอรู้ว่าเรื่องนั้นไม่จริง และเดาว่าพลังของทอมน่าจะมาจาก relic ที่เขาสั่งให้บอลตาซ่าออกไปตามหา ในคุกเดียวกันเราจะได้เจอกับกลุ่มดีฟโนมและทีฟลิงที่ถูกจับตัวมา ซึ่งมูเบนที่บาคัสตามหา และเลียกับคาวที่เป็นญาติของโรแลนด์ก็อยู่ที่นี่กันครบ ซึ่งมูเบนบอกว่าหากเราแอบเอาอุปกรณ์มาให้เขา เขาก็สามารถทำลายกำแพงด้านหลังแล้วหนีออกไปได้ และเขาจะพาพวกทีฟลิงหนีไปด้วย เราเลยเข้ามาคุยกับผู้คุม ซึ่งเธอก็เคยรู้จักเรามาก่อนเหมือนกัน และด้วยความที่เธอเป็นคนที่คอยเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นในหอคอยทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มว่าเราได้เข้ามาในหอคอยนี้แต่ไม่ได้กลับออกไป หรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ออกไปทางประตูเพราะเธอไม่เห็น หลังจากที่เราขโมยค้อนกลับมาให้วูเบนได้ เขาก็ทำลายกำแพงและพานักโทษทั้งหมดหนีไปโรงแรมลาสไลท์ตามที่เราบอกทำให้โรแลนด์ได้เจอกับญาติๆของเขาอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เขาก็ใจเย็นลงและขอโทษที่ก่อนหน้านี้พูดจาไม่ดีกับเรา แต่ในฝั่งของบาคัสไม่ได้ happy แบบนั้น ทันทีที่บาคัสรู้ว่าวูเบรนมาถึงโรงแรมแล้วเขาก็รีบไปหา แต่กลายเป็นว่าวูเบรนกับบาคัสไม่ได้สนิทกันอย่างที่เราเข้าใจ เพราะวูเบรนบอกว่าเขากับบาคัสแค่โตมาในหมู่บ้านเดียวกันเท่านั้น นอกจากนี้วูเบรนยังเป็นถึงหัวหน้าของกลุ่มไอออนแฮนขณะที่บาคัสเป็นแค่คนไม่ได้เรื่องคนหนึ่ง วูเบรนเล่าว่าไอออนแฮนเป็นกลุ่มนักประดิษฐ์ระดับสูง เป็นรองแค่พวกกอนเดียนเท่านั้น แต่ในตอนที่ซาเลบอกถูกกำจัดไอออนแฮนที่เป็นพวกเดียวกันก็ถูกขับไล่ออกมาจากเมืองด้วย ซึ่งวูเบรนโทษว่ามันเป็นความผิดของพวกกอนเดียนที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ภารกิจหลักของวูเบรนจึงเป็นการกอบกู้ชื่อเสียง โดยการทำให้ไอออนแฮนอยู่เหนือกอนเดียนให้ได้ และการกลับไปสร้าง Runepowder ในตำนานที่บอร์เดอร์เกตนี่แหละ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความอัจฉริยะของพวกเขา ปัญหาคือวูเบนเชื่อว่า Runepowder ที่เป็นผงระเบิดทำลายล้างสูงควรถูกใช้ในการทำลายล้าง ขณะที่บาคัสมองว่า Runepowder ทรงพลังเกินกว่าจะนำมาใช้ทำร้ายใครทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกัน ขณะที่วูเบนไล่บาคัสเหมือนหมูเหมือนหมา บอกว่าบาคัสไม่ได้ช่วยเขา เขาพาตัวเองหนีออกมาโดยมีเราเป็นคนช่วยต่างหาก ซึ่งด้วยนิสัยของบาคัสเขาก็ทำได้แค่ก้มหน้าก้มตารับคำด่า และจะเดินทางกลับบอร์เดอร์เกตทันทีตามที่วูเบนไล่ แต่เราก็บอกว่าข้างนอกตอนนี้ยังไม่ปลอดภัย รอให้เราเคลียร์เส้นทางแล้วก็เดินทางดีกว่า ซึ่งบาคัสก็ตกลง ในห้องถัดมาใกล้กับทางลงไปคุกใต้ดิน เราจะได้เจอกับอาเรช นักเคมีที่สนใจเรื่องเลือด เธอเลยอยากได้เลือดของเราที่เป็น True Soul มาศึกษา โดยแลกกับการที่เธอจะเอาเลือดส่วนหนึ่งของเรามาทำยาให้ ซึ่งเราก็ตอบตกลง แต่นอกจากเลือดที่เป็น True Soul ของเราแล้ว เธอยังสนใจแอสทาเลียนที่เป็นสมุนแวมไพร์อีกด้วย เธอเลยเสนอว่าหากแอสทาเลียนยอมกัดเธอ เธอจะทำยาให้เขา ซึ่งแอสทาเลียนจะปฏิเสธ อาเรชเลยขอให้เราช่วยคุยกับแอสทาเลียนให้หน่อย ตรงนี้เราจะบังคับให้แอสทาเลียนกัดอาเรชก็ได้ แต่เขาจะรีบบ้วนทิ้งและบอกว่าเลือดเธอไม่ดี แต่ผมเลือกที่จะเคารพการตัดสินใจของแอสทาเลียนครับ จากนั้นเราก็ขึ้นมาชั้นที่สองของหอคอยเพื่อเข้าพบทอม แต่ซาเรลจะไม่ยอม เพราะเรายังไม่ได้พิสูจน์ความภักดีต่อแอบโซลูตเธอเลยพยายามเข้ามาในจิตใจเพื่อหาความภักดี ซึ่งเราก็รอดมาได้ด้วยการสร้างความคิดปลอมขึ้นมาทำให้เธอเชื่อว่าเราศรัทธาในแอบโซลูตจริงๆ แต่สุดท้ายการพิสูจน์ความภักดีที่ดีที่สุดคือการรับใช้นายพลทอม ซาเรลเลยเล่าว่าทอมได้ส่งบอลทาซาที่ปรึกษาคนสนิทของเขาไปตามหา relic บางอย่างแล้วขาดการติดต่อไป เธอเลยมอบหมายภารกิจให้เราไปตามหาบอลทาซาและช่วยเขานำ relic กลับมาให้ได้ ซึ่งเราก็ยอมทำตามเพื่อที่จะได้เข้าใกล้ทอมมากขึ้นอีกขั้น แต่ซาเรลไม่รู้ว่าเราเป็นไส้ศึกที่โรงแรมลาสไลท์ส่งมา เธอเลยให้กุญแจห้องบอลตาซาเพื่อให้เราเข้าไปเอาตะเกียง Moon Lantern ออกมาใช้สู้กับความมืดข้างนอก เพราะฉะนั้นหากใครที่เลือกเดินทางมากับคานิสก็จะได้ตะเกียงตรงนี้แทน ก่อนเข้ามาซาเรลจะเตือนว่าอย่าแตะต้องของอย่างอื่นภายในห้อง เพราะกับดักในห้องของบาลตาซาอันตรายถึงตาย แต่การแก้ปริศนาในห้องนี้จะทำให้เราได้เข้ามาในห้องลับหลังชั้นหนังสือของบาลตาซาข้างในนี้จะเป็นห้องที่เขาใช้วิจัยเรื่องต่างๆ ซึ่งเหตุผลหลักที่เรามาหอคอยมูนไลท์ตั้งแต่แรกก็คือการหาต้นตอของเวทมนต์เนเธอร์ลิสที่แอบสลุดใช้กับปรสิตแต่งานวิจัยของบาลตาซาจะบอกเราว่าปรสิตที่เขาได้มามันมีเวทมนต์เนเธอร์ลิสติดมาด้วยอยู่แล้ว หอคอยมูนไลท์จึงไม่มีคำตอบที่เราหาอยู่ และในห้องยังมีวงแหวนเวทที่เคียวรู้จักอีกด้วย ปกติแล้ววงแหวนที่ซับซ้อนนี้จะถูกใช้คู่กับพลังของมิสตาแต่บาลทาซ่าได้ดัดแปลงวงแหวนนี้เพื่อใช้คู่กับพลัง Shadow Weave ของชาแทน เกลเลยบอกว่าหากมิสตารู้ว่าเขาใช้วงแหวนนี้เธอจะต้องไม่พอใจแน่ๆ ขณะที่ Shadow Heart คิดว่าพวกเราไม่ควรสนใจมิสตาเราใช้วงแหวนนี้สร้าง Shadow Lantern ที่มีพลังของชาขึ้นมาดีกว่า หากเราเลือกที่จะทำลายวงแหวน เกลจะสัมผัสได้ถึงพลังจางๆของมิสตาที่มาสัมผัสและมอบพรให้เขา แสดงว่าแม้แต่ในดินแดน Shadow Curse Land ที่ชาเป็นใหญ่ มิสตาก็ยังแอบเฝ้าดูเกลอยู่ การทำลายวงแหวนจะทำให้เราได้รับ buff จากมิสตาซึ่งมันควรจะเป็น buff ถาวร แต่มันกลับหายไปหลังจากที่เราเข้านอนแฟนๆเลยถกเถียงกันอยู่ว่ามันเป็น bug หรือความตั้งใจของทีมงานกันแน่ แต่หากเราเลือกจะสร้าง Shadow Lantern ก็สามารถทำได้โดยการใช้ตะเกียงบังที่เราเจอบนโต๊ะคู่กับซากพิกซี่ ซึ่งเกลจะสัมผัสถึงมิสตาไม่ได้เลย เหมือนว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ และถึงเธอจะอยู่ เขาก็คิดว่ามิสตาคงไม่อยากเข้ามากวนใจ เพราะเกลยังมีภารกิจระเบิดตัวเองที่ต้องทำให้สำเร็จอยู่ ในเมื่อตอนนี้ buff มันอยู่ได้แค่แป๊บเดียว ผมก็แนะนำให้ทำตะเกียงดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ไอเทมมาใช้ครับ